สวัสดีครับทุกคนกลับมาอัปเดตพอร์ตกันนะครับ ก็สวัสดีปีใหม่ครับผม ช่วงนี้ผมก็วุ่นๆนะครับ หายไปเลย ก็วันนี้เราจะมาดูนะครับว่าพอร์ตเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็มีทั้งหุ้นที่ผมขายไปแล้วก็ซื้อเพิ่มใหม่เข้ามานะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับ ผมได้ทำการนะครับเปิด Account ใน X นะครับ หรือว่า Twitter ฝากเพื่อนๆ มากดติดตามได้นะครับ ในนี้ผมก็จะโพสต์มีทั้งพอร์ตอัปเดตของผมนะครับ แล้วก็พวกข่าวสาร แล้วก็พวก หุ้นที่ผมคิดว่าเป็นยังไงนะครับ ก็ถ้าในนี้ผมจะสามารถลงได้เร็วกว่าในคลิปนะครับผม ก็ฝากเข้ามาติดตามนะครับ โอเคครับเรามาอัปเดตพอร์ตครับผมกัน ก็จะเห็นว่าจบเดือนธันวานะครับ หรือว่าสิ้นปีนะครับ อันนี้พอร์ตอยู่ที่ประมาณ ห้าพันหนึ่งร้อย เหรียญแล้วนะครับ ก็ตั้งเป้านะครับว่าอีกปีถึง สอง ปีนะครับ อยากจะขึ้นไปแตะหมื่นเหรียญเหมือนกันนะครับผม มาดูกันนะครับว่าผมจะทำได้ไหมครับภายในปีถึง สอง ปีนี้ ตอนนี้นะครับ position ใหญ่ที่สุดคือ Microsoft นะครับ เจ้านี้แกติดลบไม่หยุดเลยนะครับ Microsoft sideway มาค่อนข้างนานนะครับ ลงไป สี่จุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ครับ แล้วก็อันดับ สอง ครับ FICO หลังจากที่ขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ลงไป สี่จุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ครับ ลงมาผมก็เก็บเพิ่มเก็บเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ พยายามจะดันขึ้นไปเป็นผู้นำแทน Microsoft นะครับผม ก็จังหวะเหมาะเจาะครับ ช่วงลงมาพอดีตัวนี้ FICO ต่อมา Google ครับ ก็ทำ position ตามติด FICO ขึ้นมาเลย ตอนนี้ครับบวกขึ้นมา สี่จุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ครับ ตอนนี้ข่าวดีเพียบเลยนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นควอนตัมนะครับชิป แล้วก็ Waymo นะครับที่เพิ่งเปิดตัวในซานฟรานซิสโกไป แล้วตัวเลขค่อนข้างดีนะครับ ก็ในมุมมองผมนะ Google ถ้าราคาต่ำกว่า สองร้อย นะครับ ผมก็จะ add เพิ่มเรื่อยๆ ส่วน ที เอส เอ็ม ครับผม ตัวนี้ก็บวกขึ้นมาฮะ สิบสองจุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ครับ ถือว่าเป็นตัวที่ perform ค่อนข้างดีนะครับสำหรับหุ้น Semiconductor นะครับผม ต่อมาครับหุ้นที่ผมเพิ่มขึ้นมาใหม่ครับ แล้วก็ทำ position ค่อนข้างไวนะครับผม ก็คือ Meta นั่นเอง ก็ตอนนี้ยังติดลบอยู่นะครับ ผมมองว่า Meta นี้เป็นตัวที่ Fundamental ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ตัวเลขการเงินต่างๆ ไม่ว่าจะการนำเงินไป reinvest ใหม่นะครับ หรือค่าตัวเลขต่างๆเนี่ยค่อนข้างดีนะครับผม ก็ตัดสินใจครับนำเข้าพอร์ตเข้ามาครับ ต่อมาครับ Nvidia ตัวนี้ก็ทยอยเก็บขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เกก็ยังเป็นนะครับที่หนึ่งของการขาย Data Center นะครับ ก็เห็นว่ามีข่าวดีนะครับ ล่าสุด Microsoft นะครับได้ทำการซื้อเพิ่มอีกประมาณ แปดสิบ billion นะครับ ก็น่าจะเป็นข่าวดีสำหรับ Nvidia อีกนะครับ ก็รอดูไตรมาส ต่อมาครับตัวนี้ เอ เอ็ม ดี ครับ หลังจากที่ลงมาค่อนข้างนานนะครับ ผมก็ดูจากกราฟนะครับ Time Frame Week นะครับของ เอ เอ็ม ดี เนี่ย ลงมาจะแตะ สองร้อย เอ็ม เอ แล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นจุดที่ค่อนข้างน่าเข้าเก็บนะครับผม ผมก็เข้าเก็บไปช่วงเกือบถึง สองร้อย เอ็ม เอ นะครับ ก็หวังว่ามันจะลงมาสักร้อยนะครับ ถ้าลงมาสักร้อยก็จะเข้าเก็บอีกนะครับ เพราะว่าจากอดีตนะครับ เพราะว่ามันเคยลงมาถึงนะครับ จุด สองร้อย เอ็ม เอ นะครับ แล้วก็จุด สองร้อยห้าสิบ นะครับ ถ้าลงมา สองร้อยห้าสิบ ได้ก็จะเข้าเก็บแบบหนักๆนะครับผม ก็ตัดสินใจเข้าไปครับ เพราะว่ารายได้ของ เอ เอ็ม ดี เนี่ยเหมือนกำลังจะกลับตัวนะครับ เพราะว่ามี Data Center เข้ามาช่วยนะครับผม ก็ต้องรอดูครับว่าปลายเดือนนี้นะครับ ไตรมาสของแกจะเป็นยังไงนะครับ ก็นั่นแหละครับ ตอนนี้ก็ build position ขึ้นมาครับ ประมาณ สามร้อยสี่สิบ เหรียญนะครับ ตอนนี้ก็ยังติดลบอยู่ ไม่เป็นไรครับ เราดูระยะยาวกันไป ต่อมาครับ Mastercard ตัวนี้นะครับเข้ามาทีหลัง Visa นะครับ แต่ดัน position ขึ้นมาให้เยอะกว่า Visa แล้วนะครับ เพราะว่าจากพวก Fundamental หรือตัวเลขต่างๆของ Mastercard เนี่ยดูดีกว่า Visa เล็กน้อยนะครับ ก็ยังบวกไม่ถึงเปอร์เซ็นต์นะครับ ต่อมา Visa ครับ น่าจะเป็น Top Performance ของเดือนธันวานะครับ แล้วก็ทั้งปีนะครับ มุมมองผมนะ Visa ก็ยังเป็นหุ้นที่ค่อนข้างดีเยี่ยมนะครับ แต่ตอนนี้นะผมกำลังคิดว่าจะขายเหมือนกันนะครับ Visa เพราะว่าจะเอา position ทั้งหมดเนี่ยไปลง Mastercard นะครับ แต่ก็ยังคงถือไว้ก่อนครับ อาจจะรอ Mastercard ลงมาก่อนนะครับ ถึงจะขาย Visa แล้วก็ไปเข้า Mastercard นะครับ แต่ผมก็คิดว่าถ้า Mastercard ลง Visa ก็ลงนะครับ เพราะหุ้นสองตัวนี้เหมือนมันเหมือนกันมากนะครับ ตัวนี้ขึ้นตัวนี้ขึ้นตาม ตัวนี้ลงตัวนี้ลงตามนะครับ ก็รอครับ อาจจะถือไปก่อนนะครับเรื่อยๆ ถ้าเมื่อไหร่ลงมาแล้ว ก็อาจจะโยกย้าย Visa มา Mastercard ครับ ก็ Visa ครับบวกขึ้นมาเกือบ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ครับ ต่อมา position ใหม่เหมือนกันครับน้องใหม่ ASML ก็บวกขึ้นมาเกือบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ครับ ก็กำลัง build position อีกนะครับ เพราะว่าถ้าดูจากกราฟนะครับ time frame week นะครับ เหมือนกับ เอ เอ็ม ดี นะครับกำลังจะอยู่ในโซน สองร้อย เอ็ม เอ นะครับ แล้วก็เหมือนว่าจะลงมาที่ สองร้อยห้าสิบ เอ็ม เอ ด้วยนะครับ เพราะว่ารู้จักอดีตนะครับ เคยลงมาแตะ สองร้อย เอ็ม เอ ครับ แล้วก็เด้งขึ้นไป แล้วก็ไหลลงมายาวที่ สองร้อยห้าสิบ เอ็ม เอ นะครับ time frame week แล้วก็อาการใกล้ๆกันเลยครับ ลงมาแตะ สองร้อย นะครับ แล้วก็เด้งขึ้นไปนิดนึง แล้วก็กำลังจะลงมาอีกนะครับ อาจจะลงมาถึง หกร้อย ประมาณ หกร้อยสามสิบ ได้นะครับ แต่ผมก็ยังคิดว่าช่วงโซน หกร้อยเก้าสิบสี่ ถึง หกร้อยสามสิบ นะครับ เป็นช่วงที่ผมว่าเก็บยังไงก็คุ้มครับโซนนี้ ต่อมาอามัดครับ ก็เป็นตัวหนึ่งที่ร่วงมานานๆพอกับ Microsoft นะครับ ติดลบไป สิบสองเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้ก็มีแผนจะขายเหมือนกันนะครับ เพราะว่าจะเอาไปลงที่ เอ เอส เอ็ม แอล แทนนะครับ เพราะว่าเหมือนพอร์ตผมเนี่ยค่อนข้างโฟกัสที่เซมิคอนดักเตอร์ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็เลยคิดว่าจะขายเหมือนกันครับ แล้วก็คิดว่า เอ เอส เอ็ม แอล เนี่ยเป็นบริษัทที่ค่อนข้างแทบจะเป็นกระดูกสันหลังของเซมิคอนดักเตอร์นะครับ ถ้าไม่มีอุปกรณ์ของ เอ เอส เอ็ม แอล เนี่ย ผมว่าเทคโนโลยีก็ อาจจะล่าช้าลงไปนะครับ ก็ประมาณนี้ครับอามาดลงไป สิบสองเปอร์เซ็นต์ต่อมาครับ เอ็ม เอส ซี ไอ ถือว่าค่อยๆทำ position ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ก็เหมือนกันครับ จะพยายาม build position ขึ้นไปตาม Mastercard นะครับ ถ้าได้ขายวีซ่านะครับ ก็ยังไม่ค่อยมีอะไรครับสำหรับ เอ็ม เอส ซี ไอ ตัวนี้ ต่อมาครับ ซี อี จี หุ้นพลังงานนิวเคลียร์นะครับ ล่าสุดนะครับ วันที่ผมอัดก็มีข่าวดีสำหรับ ซี อี จี นะครับ เพราะว่าเหมือนรัฐบาลนะครับ ได้ทำการให้ดีลกับ ซี อี จี นะครับ เป็นเวลา สิบ ปี ก็ราคาประมาณ แปดร้อยสี่สิบ ล้านเหรียญนะครับ แกจะจ่ายไฟให้แบบหน่วยงานต่างๆนะประมาณ สิบสาม แห่งนะครับ แล้วก็จ่ายไฟต่อปีเนี่ยประมาณ หนึ่ง ล้านเมกะวัตต์ต่อปีนะครับ ค่อนข้างเยอะทีเดียว ก็ถือเป็นข่าวดีสำหรับ ซี อี จี ครับ ที่มีรัฐบาลเข้ามาร่วมทำธุรกิจด้วยกันครับ ต่อมาแมนฮัตตันครับ ยังลงอยู่นะครับสำหรับแมนฮัตตันตัวนี้ ก็ไม่เป็นไรครับ ถือว่าเป็น position ที่ค่อนข้างน้อยนะครับสำหรับแมนฮัตตันต่อมาครับ Med Pace นะครับ ก็ตัวนี้เป็นตัวที่เพิ่งเข้าพอร์ตมาใหม่ๆเหมือนกันนะครับ แต่ผมก็ในใจไม่อยากจะขาย สอง ตัวนี้ออกนะครับ แต่เหมือนว่าอยากจะค่อนข้างโฟกัสไปที่ตัวหลักๆนะครับ สอง ตัวนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่อาจจะขายออกนะครับ ก็แอบเสียดายเหมือนกันครับ แต่ไม่เป็นไรครับ เจ็ด เดือนที่ผ่านมาครับก็ถือว่าเรียนรู้อะไรไปค่อนข้างเยอะนะครับ ถือว่าฝึกงานไปครับ เจ็ด เดือน ก็เริ่มรู้อะไรเยอะขึ้นนะครับ ก็อยากจะโฟกัสที่หุ้นหลักๆ เป็นหลักก่อนนะครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับพอร์ตของผมนะครับ ก็มาดูตัวที่ผมขายออกไปนะครับ ก็จะมี SCHD นะครับ แล้วก็ AVGO แล้วก็ Apple นะครับ SCHD นี่ตอนแรกนี่ทำใจอยู่ค่อนข้างนานนะครับว่าจะขายดีไหม เพราะว่าถ้าเพื่อนๆติดตามมานะครับ ก็จะเป็นหุ้นที่แทบจะเป็นแม่ทัพของพอร์ตผมเลย ก็ตัดสินใจครับขายออกนะครับ เข้าไปลงตัวอื่นแทนครับ อย่างที่ผมบอกนะครับว่า เจ็ด เดือนแรกนี่เป็นช่วงทดลองงานครับ ก็ปีนี้ก็จะเอาจริงขึ้นนะครับ ก็อยากจะลงที่หุ้นเป็นหลักก่อนนะครับ ก่อนที่จะไป อี ที เอฟ เพราะว่าอยากลุยด้วยตัวเองนะครับ ต่อมาครับ AVGO ตัวนี้ก็เป็นหุ้นที่ก่อนขายก็มีข่าวดีเกี่ยวกับ เอ ไอ นะครับ ก็พุ่งขึ้นมาหลายเปอร์เซ็นต์ครับ ตัวนี้จริงๆเป็นหุ้นที่ผมจะขายค่อนข้างนานแล้วนะครับ แต่ว่ารอมันบวกก่อนครับหลักๆ ก่อนที่จะขายนะครับ เพราะว่าตอนนั้นที่ซื้อนี่ก็คือซื้อด้วยความที่ไม่รู้เลยนะครับ ก็พอศึกษา Fundamental มันเนี่ยมันไม่แย่นะครับ แต่ว่ามันไม่เข้าเกณฑ์ที่ผมชอบเท่าไหร่นะครับ ก็เลยตัดสินใจนะครับเอาออกพอร์ตไปนะครับผม ก็ไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะครับ แต่แค่ไม่ตรงเงื่อนไขของผมแค่นั้นเองนะครับ AVGO นี่เป็นหุ้นที่ดีเลยนะครับ เป็นหุ้นที่โตมาค่อนข้างเยอะแล้วนะครับในอดีต แล้วก็จ่ายปันผลค่อนข้างดีนะครับสำหรับ AVGO ก็นั่นแหละครับ ก็ขายออกไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ต่อมาครับ Apple ตัวนี้ก็เหมือนกันครับทำใจอยู่สักพักหนึ่งนะ เพราะว่าเป็นหุ้นที่อดีตเลิศหรูเหลือเกินครับ Apple แต่สาเหตุที่ผมขายนะครับหลักๆ พวก iPhone ของแกนะครับ Mac iPad เนี่ยรายได้เนี่ยเริ่มนิ่งมาสักพักหนึ่งเลยนะครับ ไม่ใช่แค่ iPhone นะครับ อื่นๆด้วยนะครับมันเป็น Mac เป็น iPad ก็ผมมองว่าถ้าแกจะพลิกกลับมาเนี่ยแกต้องมี innovative ที่ค่อนข้างโดดเด่นนะเทคโนโลยีต่างๆ แต่ว่าตอนแกเปิดตัว เอ ไอ Intelligence ของแกก็ยังเงียบๆนะครับ แล้วก็รายได้จากจีนเหมือนจะชะลอลงไปนะครับ ก็คือตรงนี้ แต่ตัวที่ดูดีขึ้นมานะครับก็คือ service ของแกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก Apple Music Apple Siri ของแกนะครับ แต่ผมมองว่า Apple จุดขายหลักๆของแกก็ยังเป็นพวก iPhone ครับ ถ้าแกจะมาแนวแนวพวก service เนี่ย ผมว่าคู่แข่งของแกเนี่ยเยอะขึ้นไปอีกครับ เพราะว่า Apple Siri อะไรเอ่ย ก็มีพวก Netflix เจ้าใหญ่สู้อยู่นะครับ แล้วก็ Apple Music ก็จะมี Spotify นะครับ YouTube Music ก็ด้วยนะครับ ถ้าสังเกตว่ารายได้ของแกนะครับ เก้าสิบหก billion ครับ นี่แค่ประมาณครึ่งหนึ่งของรายได้ของ iPhone ครับ ก็ถ้าจะมาเป็นรายได้หลักของ Apple เนี่ย ผมว่าอีกสักพักหนึ่งนะครับ ถึงจะมาเป็นรายได้หลักของ Apple แต่ผมก็ยังมองว่า Apple เนี่ย เกิดมาจาก iPhone ครับ ต้องทำอะไรสักอย่างครับสำหรับ Apple เพื่อให้ iPhone เนี่ยกลับมามีรายได้เพิ่มขึ้นนะครับ เพราะว่านิ่งมาค่อนข้างนานครับ ก็ประมาณนี้ครับ Apple ก็เลยขายออกไปนะครับต่อมามาดู earning ของเดือนนี้นะครับ ถือว่าน่าสนใจค่อนข้างเยอะนะครับ ก็จะไปกองที่สัปดาห์ท้ายๆของเดือนนี้นะครับ ก็จะมีทั้ง ที เอส เอ็ม นะครับ แล้วก็หุ้นแทบจะทุกหุ้นเกือบทุกหุ้นในพอร์ตผมเลยนะครับ รอติดตามครับ เดี๋ยวจะมารายงานเหมือนเดิมนะครับผม ก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมครับฝากไปติดตามผมใน X นะครับ ก็จะมีโพสต์พวกพอร์ตผมเรื่อยๆนะครับทุกเดือนครับผม ก็สวัสดีปีใหม่ครับ ขอให้เป็นปีที่ดีของทุกคนนะครับผม เราจะพุ่งไปแตะหมื่นเหรียญด้วยกันครับ ถ้าชอบก็กดฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ก็อยากให้ทำเรื่องไหนก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ เดี๋ยวจะพยายามกลับมาทำให้เยอะขึ้นนะครับผม เจอกันเมื่อเราเจอกันครับผม